ข้าวจี่นะครับเมนูข้าวจี่นี่เลยนะครับเมนูข้าวจี่ ด้านนี้ไฟมี ไฟแลบ กรอบนอกนุ่มใน เหลืองแล้วนะครับเหลืองแล้วนะครับตอนนี้เหลืองแล้วต้องให้มันเหลืองด้านนอก อันนี้เอาทาน้ำพริกตาแดงก็ได้นะครับ บางคนก็เอาทากะปินะครับทาน้ำมัน อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมไม่ต้องทาอะไรเลยนะครับด้านนอกจะกรอบด้านในจะนุ่มนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับเหลืองๆแบบนี้นะครับเป็นสูตรโบราณนะครับคือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ บางคนก็เอาน้ำพริกตาแดงทานะครับ พริกตาแดงทากะปิทาน้ำมันทาแต่ดั้งเดิมคือไม่ทาเลยนะเดิมๆ ข้าวเหนียว ทำแบนๆนะครับ ปกติอันนี้จะทำ ช่วงหน้าหนาวนะแต่ตอนเช้านี่มันเผอิญ คิดอะไรไม่รู้นะครับอยากกินข้าวจี่ ไม่มีอะไรกินนะครับ ช่วงโควิด ไม่ได้ออกไปตลาด อันนี้เป็นตะแกรงปิ้งย่างนะครับเห็นไหมครับใช้ดีนะครับที่ลงคลิปคราวก่อนนะครับเป็นตะแกรงปิ้งย่างใช้กับเตาแก๊สนะครับ ได้นะครับเห็นไหมครับ นะครับแบบนี้นะครับ ปิ้งอะไรก็ได้ อย่าให้มันไหม้เกินไปนะครับให้มันพอหอมถ้ามันเหลืองๆมันจะหอมนะข้าวจี่เนี่ย แบบนี้นะพอดีพอดี พอดีพอดีเกือบละนี่อันนี้ถือว่าเกือบนะครับ เหลืองทอง หอมนะครับหอมข้าวจี่ ส่วนที่มันไม่ไหม้นี่เราควบคุมมันไม่ได้นะครับเราก็แค่ออกไปนะครับ แค่ออกไปเราต้องการให้มันเป็นเหลืองแบบนี้นะครับ ยังการนี้ยัง ตรงไหนที่มันเป็นเปลวไฟแล้วก็พยายามให้มันไปถึงนะครับอันนี้เป็นตะแกรงปิ้งย่าง เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนะครับเป็นเมนูโบราณนะครับทางเหนือนะครับเรียกว่าข้าวจี่นะครับก็จะเอาข้าวเหนียวมาปั้นปั้นปั้นแบนๆนะครับที่ผมบอกไปนะครับตะกี้เอาไปย่างกับตะแกรง ย่างสแตนเลสบนเตาแก๊สนะครับปกติถ้าจะให้หอมกว่านี้ก็คือย่างบนเตาถ่านนะครับ แต่นี่ย่างบนตะแกรงสแตนเลสนะครับ ใช้แทนถ่านได้นะครับ แต่ถ้าเป็นถ่านจะหอมกว่านี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือให้มันออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ มันหอมๆนะครับ ส่วนที่ไหม้แล้วก็แล้วไปนะครับเราไม่ต้องไปกินมันนะครับกินช่วงนี้ ด้านบนมันจะแข็งๆนะครับมันจะกรอบๆนะครับกรอบๆแต่มันมีกลิ่นหอมนะครับถ้าใครเคยทำมันจะมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์อันนี้ จะเอากินกับ กินเฉยๆก็ได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะกินที่ผมบอกไปช่วงหน้าหนาวแต่อันนี้เผอิญ อยากลองทำดูก็เลยว่างๆก็เลยลองทำกินเฉยๆนะครับ แต่จริงๆตัวนี้เขาจะกินช่วงหน้าหนาว คือนั่งเล่นกันนี่แหละไม่มีอะไรกินก็เอาข้าวนึ่งเนี่ยมาปั้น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 แล้วก็ปิ้งนะครับ ข้าวจี่นะครับเรียกว่าข้าวจี่ เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมันมันจะหอมนะครับมันจะหอมเวลาข้าวโดนไฟนะครับมันจะหอมนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยก็กินกับ พวก น้ำพริกตาแดงนะครับ หมูย่างหมูปิ้งนะครับ เนื้อปิ้งได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ บางคนก็ ทาน้ำมันให้มันเงานะครับอันนี้เป็นดั้งเดิมไม่ทาอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับด้านในจะออกเหนียวๆนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับด้านในจะเหนียวเป็นหอมเหมือน ข้าวปกตินะครับแต่ด้านนอกมันจะกรอบ เวลาเรากินมันจะอร่อยนะครับ ก็คือประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรมาก นี่ก็เป็นเมนูดั้งเดิมถ้าเราไปเที่ยวถนนคนเดินครับจะเห็นเขามาทำกันนะครับเวลาเขามี เกี่ยวกับ วัฒนธรรมหรือว่าอะไรพื้นเมืองมันจะมีข้าวจี่นะครับเป็นอาหารนำเลยนะครับแถวภาคเหนือนะครับ เช่นผมอยู่ลำพูนแล้วก็มีนะครับ มีนะครับแต่ตอนที่ผมมาแพร่ใหม่ๆนี่ ก็ไม่ค่อยมีใครทำกัน ครับยังเคยโดนแม่ใหญ่ว่าเอาข้าวมาจีทำไมเนี่ย แต่เผอิญผมก็เลยบอกว่าแถวแถวลำพูนเขาก็จีกันนะครับ บางที่เขาก็ไม่ให้จีนะครับเป็นความเชื่อนะครับแต่ผมจีหมดครับอร่อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาให้ดูเมนูข้าวจี่นะครับบนเตาแก๊สนะครับบนตะแกรงสแตนเลสนะครับแบบพื้นเมืองนะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ